สกร.อำเภอเวียงป่าเป้า ยินดีต้อนรับสู่ฐานการเรียนรู้อุ้ยหม่อนฟาร์มปันความรู้
เพิ่งจะกลับมาทำเกษตรเนี่ยก็เพราะว่าไปเห็นคนที่ป่วยเยอะมากเพื่อนญาติพี่น้องก็ป่วย เป็นมะเร็งเป็นอะไรกันก็คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอาหาร นะก็เลยอยากคือพยายามหลังจากนั้นมาเราก็พยายามหาของที่มีประโยชน์กินซื้อข้าวอินทรีย์ข้าวกล้องมากินก็เลยคุยกับแฟนแฟนก็เป็นคนที่เนี่ย ดั้งเดิมเป็นคนที่ หมู่บ้านนี้เลย มีนาอยู่ ให้เขาเช่า20ไร่ปีละ 20,000 ก็เลยคิดว่าทำไมเราต้องซื้อข้าวเขาเรากลับมาทำกันเองดีไหม มาปลูกข้าวกินเองแต่จริงๆเราก็มีธุรกิจอย่างอื่นอยู่แล้วก็มาทำปลูกข้าวเป็นคิดว่าจะเป็นงานอดิเรกก่อนทีนี้มันชอบ ก็เลยมาปลูกผักปลูกอย่างอื่นด้วย ก็เลยปรับพื้นที่ปรับอะไร ให้มันมีหลากหลาย ความเป็นเกษตรผสมผสาน
พืชผักเป็นพืชอาหารที่คนไทยนิยมนำมาใช้รับประทานกันมากเนื่องจากมีคุณค่าทางอาหารทั้งวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายสูงแต่ค่านิยมในการบริโภคผักนั้นมักจะเลือกบริโภคผักที่สวยงามไม่มีร่องรอยการทำลายของหนอนและแมลงศัตรูพืช จึงทำให้ผู้ที่ปลูกผักจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีป้องกันและกำจัดแมลงเพื่อให้ได้ผักที่สวยงามตามความต้องการของตลาด เมื่อผู้ซื้อนำมาบริโภคแล้วอาจได้รับอันตรายจากสารพิษที่ตกค้างอยู่ในผักนั้นได้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าวจึงควรหันมาทำการปลูกผักปลอดจากสารพิษ โดยนำเอาวิธีการป้องกันและกำจัดศัตรูมาประยุกต์ใช้ร่วมกันเป็นการทดแทนหรือลดปริมาณการใช้สารเคมีให้น้อยลงเพื่อความปลอดภัยของผู้ปลูกผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
อันนี้ที่นิยมเลี้ยงกันอยู่ทุกวันนี้
เนี่ย
ที่ประเทศเรานะฮะ
เขายังจับได้อ่ะ
มีอยู่ 3สายพันธุ์ครับอันนี้เป็น AF ก็คือ African Nile Colon นะครับ เป็นมันจะสีม่วงๆอันนี้ยังไม่โต นั่นนะเคยมันใหญ่กว่านี้ปกติมันใหญ่กว่านี้นะครับ
มันน่ารักเชียว
มันช่วงที่มันเล็กๆเนี่ยออกจากไข่มาเนี่ยกว่าจะโตเต็มวัยใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือน ครับแล้วพอมันโตเต็มวัยมันไม่ใช่อาศัยเพศเนาะมันมีเพศเดียว ตัวหนึ่งอ่ะมีทั้งเพศผู้เพศเมียหนึ่งในตัวเดียวกัน
อื
ครับมันก็จะออกไข่ตัวหนึ่งจะออกไข่ปีหนึ่งอ่ะ100
ม
กว่าฟอง ครับ
100 กว่าฟอง
ออกเยอะมากครับแล้วเป็นพันธุ์ที่โตเร็วแล้วก็ออกไข่ลูกดก ไข่นะครับมันจะเม็ดเหมือนเม็ดผักชี เป็นจะเม็ดกลมๆเล็กๆสีเหลืองนวลๆฮะแล้วก็มีปลายแหลมหัวปลายแหลมท้ายนะฮะ
อืม
เวลามันอุ่นๆเนี่ยเรามาไว้ในมือบางทีมือเราอุ่นๆมันก็จะแตกออกมาเป็นตัวเลย
อื
ครับ
ม
ไข่หนึ่งฟองจะได้มีตัวนึงประมาณ 2-3 ตัวก็คือประมาณเดือนหรือเดือนครึ่งเนี่ยเราก็จะเก็บมูลได้วิธีเก็บก็คือแบบถ้าเราไม่มีเครื่องมือในการร่อนที่เขาทำเป็นธุรกิจนะเขามีเครื่องโม่ร่อนไส้เดือนเนี่ย
อืม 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 อืมอืม
เราก็ใช้วิธีบ้านๆก็คือใช้กระมังเนี่ยซื้อมา20 บาท
อืม
แล้วก็เวลาจะเก็บผลผลิตนะฮะเราก็เคาะ ให้ไส้เดือนมันคือมันจะเริ่มแห้งหมดแล้วไส้เดือนมันจะไปอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วเราก็จะโกยหน้ามูลให้ได้เยอะที่สุด
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็เอา bedding มาใส่ข้างบนเลยก็ได้ นะอย่างเป็นวิธีแบบง่ายๆรวบรัด
อืม อืมอืมอืม
มูลไส้เดือนก็จะเป็นแบบนี้ ที่เอาไปขายกันนะโลละ30 25 30 บาท จะเป็นมูลขนาดนี้เราก็ไปแพ็คใส่ถุง สมัยก่อนน่ะเราไม่มีปุ๋ยเคมีเข้ามาในบ้านเราสมัยเมื่อ60 70 ปีที่แล้วก่อนปฏิวัติเขียวเนาะเราก็ใช้ สังเกตว่าต้นไม้สมัยก่อนมันทำไมมันงามในอากาศในดินในน้ำมันมีจุลินทรีย์
อืมอยู่แล้ว
ที่มันเป็นประโยชน์มันเยอะลองสังเกตในป่าเราเคยไปใส่ปุ๋ยไหมไม่เคยแต่ทำไมต้นไม้
อืม อืม
อืม
มันใหญ่มันงาม
อืม
เพราะว่าจุลินทรีย์ตรงนั้นมันเยอะมากนะบางทีเราต้องไปจับ
อืมอืม
จุลินทรีย์ในป่าเพื่อเอามาใช้ จับเป็นเขาจะรู้เขาจะเอาพวก
อื ม
ลำข้าวเอาข้าวสุก
อื
หรือว่าไปจับ
ม
เขาจะสังเกตอันนี้สีเขียวอันนี้เป็นไตรโคเดอร์มานะเชื้อรานะนี่สีแดงนะเป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนี่เป็นสีขาวเป็นบิวเวอเรียเป็นเชื้อราขาวเนี่ยเขาจะจับเลยเขาแยกมาเขี่ยเชื้อมาเพาะอีกที
อืม อืม อืม
เพราะว่าเขาต้องการเอาจุลินทรีย์ที่มันแบบมันเพียวมันแบบดีๆมา
อืม อืมที่มันอยู่ในธรรมชาติแท้ๆ
พวก